สวัสดีค่ะ ดิฉัน นางสาวดารพร หลุนบูชา นักกายภาพบำบัดชำนาญการ โรงพยาบาลสกลนคร วันนี้จะมาแนะนำท่าทดสอบสมรรถภาพปอด เพื่อดูภาวะออกซิเจนในร่างกาย ในขณะออกกำลังกาย และเพื่อคัดกรองผู้ป่วยโควิดที่ยังไม่มีภาวะแทรกซ้อนในระบบทางเดินหายใจ หรือภาวะปอดอักเสบในช่วงแรก แต่อาจเกิดขึ้นได้ในภายหลัง และยังช่วยติดตามอาการ และการดำเนินการของโรคได้ด้วยค่ะ
การทดสอบสมรรถภาพปอด ความหนักและความเหนื่อยที่เหมาะสมในระหว่างการทดสอบ ในระหว่างการทดสอบควรสังเกตอาการตัวเองอย่างสม่ำเสมอ จะต้องไม่เหนื่อยจนเกินไป ให้รู้สึกแค่เริ่มเหนื่อย หรือค่อนข้างเหนื่อยเท่านั้น อาจสังเกตได้จากยังสามารถพูดคุยเป็นประโยคยาวๆได้ และมีคะแนนความเหนื่อยอยู่ในระดับ 1-5 คะแนน หรืออัตราการเต้นของหัวใจในระหว่างการทดสอบจะเพิ่มขึ้นจากขณะพักไม่เกิน 20-30 ครั้งต่อนาที
เมื่อไหร่ที่ควรหยุดทดสอบทันที เจ็บแน่นหน้าอก ใจสั่น อึดอัด หายใจไม่อิ่ม ปวดศีรษะ ตาพร่ามัว หน้ามืด คล้ายจะเป็นลม มีอาการบ้านหมุน รู้สึกอ่อนล้ามาก
วิธีการทดสอบ ลุกนั่งบนเก้าอี้ 1 นาที ข้อห้ามข้อควรระวัง มีอาการเจ็บแน่นหน้าอก หรือมีภาวะใจสั่นผิดปกติแม้ในขณะพัก มีอัตราการเต้นของหัวใจในขณะพักมากกว่า 120 ครั้งต่อนาที มีภาวะความดันโลหิตสูง หรือต่ำกว่าปกติ ความดันโลหิตสูงอยู่ที่ 160/90 มิลลิเมตรประหลอด ความดันโลหิตต่ำอยู่ที่ 90/60 มิลลิเมตรประหลอด มีอาการวิงเวียนศีรษะ ตาพร่ามัว มีอาการบ้านหมุน ช่วงที่ไม่สบาย มีไข้ อุณหภูมิร่างกายเกิน 38 องศาเซลเซียส ระดับออกซิเจนปลายนิ้วต่ำกว่า 94% มีระดับคะแนนความเหนื่อยเกิน 5 คะแนนขึ้นไป การทรงตัวไม่ดี มีอาการอ่อนแรงกล้ามเนื้อแขนขา มีอาการปวดมากตามข้อ โดยเฉพาะข้อสะโพกหรือเข่า จนทำให้จำกัดการลุกนั่ง ได้รับการผ่าตัดเปลี่ยนข้อสะโพกหรือเข่า น้อยกว่า 6 เดือน
สำหรับวิธีการทดสอบ ก่อนเริ่มทำการทดสอบ ผู้ป่วยถอดหน้ากากอนามัย ยืนเท้าสะเอว โดยสวมเครื่องวัดออกซิเจนปลายนิ้วตลอดการทดสอบ เมื่อผู้ทดสอบพูดคำว่าเริ่ม ให้ผู้ป่วยนั่งเต็มก้นลงบนเก้าอี้ แล้วลุกขึ้นยืนตรงทันทีโดยไม่ใช้มือดันเก้าอี้ และกลับไปนั่งเต็มก้นอีกครั้ง ทำซ้ำให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ใน 1 นาที เดี๋ยวเราจะเริ่มทำการทดสอบกันนะคะ 1 2 เริ่ม หมดเวลาค่ะ เมื่อครบ 1 นาที ผู้ป่วยจดบันทึกค่าออกซิเจนปลายนิ้ว หากพบว่าค่าออกซิเจนปลายนิ้วลดลงตั้งแต่ 3% ขึ้นไป แสดงว่าผลการทดสอบเป็นบวก ต้องแจ้งเจ้าหน้าที่ทันที
การทดสอบสมรรถภาพปอดควรทำทุกวันเพื่อติดตามอาการของระบบทางเดินหายใจที่อาจจะเกิดขึ้นได้ สุดท้ายนี้ขอให้ทุกท่านดูแลสุขภาพร่างกายให้แข็งแรง ด้วยรักและห่วงใยจากนักกายภาพบำบัดโรงพยาบาลสกลนครค่ะ